ทำไมปอยสู้ๆนะ โอ้ยกระบายกระบายกระบายปายปายปาย
ปอยปอยปอย อันนี้มีปันดอลปอยไปไปปันดอลปอย
เอาวันดอลเอามาเอามาเอามา
โอเคปอยปอย
โอเคไปเลยไปเลยไปเลยจัดการให้ได้
ไปปอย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 
ไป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 
เอ้ปลาปลาจอยปอย
ปวดหัวจะไปเลยวะเฮียคุยกับมึงเนี่ย
โอ้ยกับมอจอยปอย
ปวดหัวนะปวดหัวนะบางทีนะ
ปอยพี่ชอบละปอยจะลอย
ขอซาลาหน่อยขอพาราหน่อย Nice one bro กระมาปอย
ปอยปอยปอย
ปอย
ปอยเราชอบปอยปอย
เก่งจังเลยอ่ะเก่งเลยอ่ะ
ใกล้กอยใกล้กอย
โหดจังเลยอ่ะเฮีย
ว่า
ปอยปอย
ว่าโอเมนฝั่งเราแม่งปวดหัวเรา
เงียบไปแล้ว
Get it, get it bro, get it, get it. ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเร็วๆขอหน่อย
ปอย
เอาไปเอาไปแล้วเอาไปแล้วโอเค
โอเคปอยปอยปอย
โอเคครับปอยปอย
ปอยปอย
ไอ้ชายซื้อปืนให้เพื่อนซื้อให้โอเมน
โอเมนปวดหัวไหมครับ
ไอ้ปิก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 ปอยปิกปอย
โอเมนโอคุณโอเมนปวดหัวไหมหรือปิดเสียงไปแล้ว
อ๋อปิกชีปิกชีปอย
ไปขี้ไปขี้เอาเพื่อนไปขี้เอา
เราช็อตปอยช็อตช็อตปอยช็อตเอ็มมิดลอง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 จอยลอง
Last player standing.
ลองจอยลอง
โอ้ my god nice boy
โอ้ยกระบไปไปจะเอาอะไรไหมจะเอาอะไรไหม
ไอ้จะปอยปอย
เอาอะไรไหมเอานี้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ปอย
Okay, we know the drill.
ไม่ทันแล้ว
ปันปอยปอยฟันดอลปอยปอยฟันดอลปอย
skin Jett ครับเมื่อกี้ skin Jett ขอได้ฮะ
โอ้ย give me skin give me skin
เอา Phantom เลยเอา Phantom เลย
Thank you ปอย
โอ้
Phantom เลย
โอ้อ้าว
เลสเอา Phantom เลส Phantom เลส
ฉันทำเลย
ได้ของพี่
ว้าวแฟนตอมปอย
เมื่อกี้ มั่วหมดเลยเฮียแล้วอ่ะ
มันตีจริง
วันโลปอยวันโลปอย
จะแปดเจ็ด
มาแล้วจ้า ช่วยเราจ้า
น่าเฮียใครเขาลงไปเก็บเหรียญแล้วนะ
Holy shit bro
จ้า
นายซื้อนายซื้อ
Easy ปอยปอย easy ปอย
พี่เก็บ skin ใหม่ไหมห้องดีอยู่ตรง Cypher อะ
It's so easy ปอย It's so easy ปอย
easy easy อ่ะ
Easy ละปอยออกปอย
Last round in the half.
มีใครจะขออะไรไหมครับ
เอาแล้วมึงทิ้ง
Zero kill point, zero kill point.
อ้าวโอ้โห
Gun here. Gun here.
ออฟเต็มไปหมดเลยเอาไปเอาไป
อะไรกันปะต่อยแต่ละตายปล่อย
เอาไปเอาไปเอาไปเล่นเอาไปเล่นเอาไปเล่น
ปอย
Gun here. Gun here.
One drop small ละต่อย
Flawless.
อ๋อ
โอ้ยสวย
Easy point, point. Easy point, point, easy point.
โอ้
Switching sides. Match point.
ฝั่งหนูก็ไม่ยอมแพ้จริง
10-0 10-0พี่
Point very easy point.
นี่อ๋อ
เฮีย
กูเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้
อ๋อย
ไม่ได้
อะไรพี่
เล่นไม่ได้เลย
อะไรพี่
ไอ้อะ
ตัวปอพอพอ
มันอะไรนะ
นั่นนายเฮ
แต่ละนะแต่ละไปไป
นั่นนาย
เชอรี่พี่เอาจะโค้ดไหมฮะ
เอาจะเอาตลกอะไรครับผมไม่ได้ฟังครับเมื่อกี้สวัสดีฮะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่ได้
Spike down mid.
ไหวชิบหายแล้วมึงเอาปืนทิ้งทำไมอ่ะ
ทิ้งโพงกูแตกไอ้สัตว์
เอ้า
Last player standing.
โอ้
Spike down.
ว้าพอย
โอ้พอย
ว้าละพอย
นะ
ลำพอย
You get a pick, we move in. Got it?
มากระปอยหอยหอยนะไอ้นะหอยใหญ่
Point we lose point.
โอ้ no lose no lose นะ we gonna win this in this round นะ
They will come back point point.
No no come back นะบอย we win นะ we win นะ
No no no.
ไม่เอามีเพชรบักกี้บักกี้อ่ะ
Oh, we will lose point.
กี้ let's go เลย
โอ้พี่ไม่มีตังค์ แล้ววะ
I follow you.
Skin point point skin point skin point.
Can I get a drop?
Okay, skin.
Okay, nice nice point.
Skin two skin two skin two.
Can I get a drop?
มานอนมานอน Let's go ละลืมหรือว่ากูเป็นคนไทยไอ้เหี้ยมาขอกิน skin two skin two โอ้ย let's go boy let's boy.
Please Point point.
พี่มันอาจจะเป็นคนเพื่อนมันที่แบบพูดไทยได้นะ
Get it.
ไอ้ไม่รู้อะ
Point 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 point.
โอ้ flash อ๋อ flash อ๋อ
Point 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 point.
โอเคเนาะ boy.
Wow, nice flash point.
Satchel out.
Where boy? Where boy?
One enemy remaining.
I give them win boy.
Let's go let's go ล่ะแผนนะปอย
Eh boy boy. Don't win this game lah boy. Don't win this game boy.
โอ้ย
Oh my god.
Let's go GG boy GG boy.
It's accident boy.
ยังแพ้ไม่เสร็จเลย
Nice go.
แรกก่อน